อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สตรอเบอรี่อุ้ย
อุ้ย อ้ำ
มันเย็นใส่ตู้เย็น
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สตรอเบอรี่อุ้ย
อุ้ย อ้ำ
มันเย็นใส่ตู้เย็น
ใช
พี่แดงแช่งมา
่ ใช่ พี่แดงแช่ไง
ยุ่งยง อุ้ย
กี่ลูกเนี่ย
อุ้ยอันนี้พี่นกฮูกตาโต
อุ้ย เหมือนพี่นกฮูกตาโตเลยเหรอ โอ้จริงด้วย
เหมือนพี่นกฮูกตาโตเลย
โอ้แล้วเราควรจะกินมันดีไหมอะครับ
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
อันนี้พี่โซปารีกินได้
อ๋อกินได้ โอเค อืม
มันเย็น
อือหือ
มันจันมันเย็นเลย
มันเย็นเลยใช่ไหม แล้วน้องชอบกินเย็นๆไหมครับ ชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะ
หนาวอุ้ย
อุ้ยหนาว
อันนี้พี่กระต่าย
อ๋อเป็นพี่กระต่ายก็ได้ โอ้ มีจินตนาการ
อันนี้
อันนี้เป็นอะไรดี
นี่นกตาโต
อ๋อ อันนึงเป็นพี่กระต่าย อันนึงเป็นพี่นกฮูกตาโตเนาะ อือหืออืม โอ้โห กินน่าอร่อยจังเลยอ่ะ อืมอ่า อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สตรอเบอรี่อุ้ย
อุ้ย อ้ำ
มันเย็นใส่ตู้เย็นมา
ใช
พี่แดงแช่งมา
่ ใช่ พี่แดงแช่ไง
ยุ่งยง อุ้ย
กี่ลูกเนี่ย
อุ้ยอันนี้พี่นกฮูกตาโต
อุ้ย เหมือนพี่นกฮูกตาโตเลยเหรอ โอ้จริงด้วย
เหมือนพี่นกฮูกตาโตเลย
โอ้แล้วเราควรจะกินมันดีไหมอะครับ
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
อันนี้พี่โซปารีกินได้
อ๋อกินได้ โอเค อืม
มันเย็น
อือหือ
มันจันมันเย็นเลย
มันเย็นเลยใช่ไหม แล้วน้องชอบกินเย็นๆไหมครับ ชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะ
หนาวอุ้ย
อุ้ยหนาว
อันนี้พี่กระต่าย
อ๋อเป็นพี่กระต่ายก็ได้ โอ้ มีจินตนาการ
อันนี้
อันนี้เป็นอะไรดี
นี่นก ตาโต
อ๋อ อันนึงเป็นพี่กระต่าย อันนึงเป็นพี่นกฮูกตาโตเนาะ อืม อืม โอ้โห กินน่าอร่อยจังเลยอ่ะ อืมอ่า